อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ อ่า ก็ผมก็อยากจะมาพูดถึงนะครับ การลงทุนนะครับอ่า เป็นแนวคิดของผมเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะครับ ถือว่ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่า อ่ามีประสบการณ์ลงทุนยังไงนะครับ ก็อยากจะบันทึกเอาไว้นะครับ เป็นแนวคิดของตัวเอง นะครับเผื่อเรากลับมาย้อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ผมเริ่มต้นจากการลงทุนอ่า forex นะครับอ่า ขออนุญาตใช้เว็บ TradingView นะครับ ผมว่ามันครบเครื่องดีนะครับผม คือเริ่มต้นจาก forex นะครับ ในส่วนของการลงทุนของผมเมื่อประมาณ สัก อ่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ น่าจะประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ อ่า ตอนนั้นเริ่ม อ่า เรียนม.ปลายนะครับ ก็คง เหมือนกับ อ่า สมัยนี้นะครับ ที่เขาเข้าลงทุนใน ส่วนของ อ่า bitcoin กันนะครับ ก็ลงทุนมาเรื่อยๆนะครับ ก็ อืม ต้องบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ อ่า ขาดทุน นะครับ ก็ไม่เชิงขาดทุนนะครับ ก่อนที่ผมจะเลิกนะครับ อ่า ผมได้บาย อ่า ทองไว้นะครับ ที่ ประมาณ เก้าร้อย ยู เอส นะครับ แต่ทีนี้มันเป็นระบบ Margin นะครับ มันเป็นระบบ Margin ก็เลย อ่า ทองมันร่วงลงมาเหลือประมาณ อ่า แปดร้อย นี่แหละ ก่อนจะขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ทำให้ อ่า คล้ายๆกับเหมือนกับน่าจะล้างพอร์ต ใช่ใช่ล้างพอร์ตตอนนั้นก็คือ หายไปเลยนะครับ ก็เลยทำให้เลิกเล่นมาตั้งแต่นั้นนะครับ อ่า ก็ ช่วงนั้นน่าน่าจะเป็นช่วงเรียนมหาลัยนะครับ ที่เลิกเพราะว่าช่วงนั้นก็ อ่า งานค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แต่มันก็เป็น จุดเปลี่ยนนะครับ มันเป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ก็คือว่า อ่า ในช่วงนั้นที่ที่เลิกออกมาได้นะครับ เพราะว่าเรารู้ตัวแล้วว่า อ่า ผมไม่ใช่นักเก็งกำไรนะครับ คือ ถ้าเป็น forex เนี่ย ก็คือมันจะเป็นการเก็งกำไรใช่ไหมครับ อ่า ว่า จะขึ้นจะลงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ดูจากกราฟ ก็จะเป็นเชิงเทคนิคใช่ไหมครับ อ่า ซึ่งผมไม่ใช่แบบนั้นนะครับ รู้เลยผมต้องการ อ่า ซื้อปุ๊บ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ตรงนั้นนะครับ ทิ้งเอาไว้ปุ๊บ แล้วก็ อ่า ให้ได้ผลตอบแทนกลับมานะครับ อ่า มันก็เลยมาตอบโจทย์ที่ อ่า ในส่วนของหุ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของหุ้นนะครับ มันก็จะได้ในส่วนของเงินปันผลนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นในส่วนของ อ่า ธุรกิจจริงๆนะครับ มันเป็นธุรกิจจริงๆที่เราสัมผัสได้ เราสามารถประเมินค่าได้ นะครับ อ่า ก็เลย ทำให้ตัดสินใจมามาลงที่หุ้นครับ ถ้าอ่า ก็ ถามว่า forex จะกลับไปไหมคงไม่กลับแล้วนะครับคงไม่ได้กลับไปเลยเพราะว่าผมมองว่า สิ่งที่มันขาดไปนะครับก็คือ มูลค่าหรือว่า อ่าคุณค่า ของกิจการ นะครับอ่าผมมีความความรู้สึกว่าเราซื้อเหมือน เหมือนก็ตามชื่อมันครับก็คือเก็งกำไรสมมติถึงตรงนี้ปุ๊บ นะครับเราก็คิดว่าอ่า อ่าทำ ถ้ามัน breakout ตรงนี้ใช่ไหม breakout ตรงนี้ตามปกติปุ๊บ ก็ถ้ามันยืนได้ก็คือมันน่าจะขึ้นต่ออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วมันขึ้นจากอะไร ก็คือขึ้นจากคนซื้อใช่ไหมครับในความรู้สึกเราแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันไม่มีครับ แล้วก็สมมติผมซื้อตั้งแต่นี่เลยแล้วทิ้งไว้ปุ๊บ ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่มูลค่าที่เราซื้อจริงๆ มันเป็นเพียงแค่การเก็งกำไรนะครับอันนี้ก็ เลยว่า มันคงไม่เหมาะกับเรานะครับอืมก็เลยมาตอนนี้ก็อยู่หุ้นทั้งหมดนะครับแต่ว่า อ่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ก่อน ผมเริ่มเริ่มจากไม่ไม่มีตังค์นะครับก็คือว่าค่อยๆเก็บทยอยมานะครับสมัยก่อนเปิดพอร์ตเริ่มต้นก็แสนหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนบาทก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับก็นี่แหละครับก็ได้ลงทุนจากพวก forex ที่มันเริ่มต้นประมาณ เมื่อก่อนฝากเริ่มต้นน่าจะเป็นสิบเหรียญนะครับสิบเหรียญก็ประมาณสามร้อย สี่ร้อยกว่าบาท เริ่มจากนั้นนะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องของเทคนิคมานะครับก็เลยทำให้ อ่าได้เรื่องของเทคนิคติดมาตั้งแต่นั้น นะครับอ่าก็ถือเป็นข้อดีนะครับแต่บอกเลยว่าเจ๊งนะครับ <laughs> เพราะเจ๊งเพราะว่า อ่า อาจจะบอกว่าไม่มีวินัยก็ได้นะครับเพราะว่า อ่าผมอาจจะใจแข็งไม่พอในการ cut loss นะครับอ่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่า อ่า คือนิสัยของเราอ่ะมันเป็นการลงทุนอ่ะ นะครับนิสัยมันเป็นการลงทุนมันไม่ใช่การเก็งกำไรครับมันก็เลยไม่ไม่เหมาะกับ กับผมนะครับก็เลยเลิกตรงนั้นมานะครับ ก็เลยมาอ่าหา อ่าการลงทุนที่มันคล้ายๆกับมันมีมูลค่าจริงๆอ่ะแล้วเราซื้อตอนที่เรารู้ว่ามันถูก ประมาณนั้นนะครับก็เลยปัจจุบันก็เลยมาอยู่ที่หุ้นตรงนี้นะครับที่มัน เราคิดว่ามันมีมูลค่าจริงแล้วก็มีผลตอบแทนจากการที่ไปค้าขายมาแล้วก็ได้กำไรมาแล้วก็มาแบ่งปัน กันแบบนี้นะครับอ่า ก็เลยมามาอยู่ตรงนี้ก็เลยอยากเล่าประสบการณ์ส่วนนี้ทิ้งเอาไว้ นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครที่ กำลังหาตัวตนของตัวเองอยู่นะครับไม่ผมไม่ได้บอกว่าการเก็งกำไรมันไม่ดีนะคน คนอื่นเขาก็รวยจากตรงนี้เยอะแยะนะครับแต่ว่า ด้วยนิสัย ของเรามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันไม่ใช่การที่มานั่งอยู่จอทั้งวันอะไรแบบนี้แต่ก่อนอ่าจำได้เลยดูข่าวข่าวเฟดออกประมาณตีสองเนาะก็ต้องอยู่นะครับเพราะว่าตลาดมันจะวิ่งช่วงนั้นสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรก็ต้องดูตลอด ใช่ไหมครับดูกราฟราย รายสิบห้านาทีสามสิบนาทีใช่ไหมครับอ่าแต่ก่อนก็ แต่อย่างนี้ไม่ได้ดูแล้วนะครับเพราะว่ามา ลงทุนในหุ้นนะครับก็ ดู ปัจจัยพื้นฐานเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ดูกราฟที่ได้มาจากเล่น forex แต่ก่อน นะครับมา มาดูก็ช่วยได้นะครับทำให้เรารู้ว่าอยู่จุดไหนตรงไหนเป็นแนวรับแนวต้านอะไรประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะมา แบ่งปัน เราแบ่งปันให้ฟังนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับไม่ อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้คือส่วนที่ผมได้เรียนรู้มาแบบนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ถือว่ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาจาก forex มาเป็นหุ้น นะครับแล้วจะไปเล่น bitcoin หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือคงไม่นะครับคงอยู่อยู่อยู่ที่หุ้นตรงนี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่าตลาด bitcoin เป็นตลาดเก็งกำไรเหมือนกับ forex นั่นเอง นะครับอ่า ผมยังมองยังมองในการเชิงของการลงทุนไม่ไม่เห็นภาพนะครับไม่ว่าจะเป็น DeFi หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ยังมองไม่เห็นนะครับ DeFi ก็ ยังมองเห็นเหมือนเป็นการแชร์ อ่านะครับก็คือ ถามว่ามันมันตามได้ไหมมันก็ตามได้นะครับตามตามที่เขาบอกเนาะ DeFi แต่ว่าผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็คือการเอาเงินไปหมุนต่อ นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ศึกษาในส่วนนั้นนะครับอาจจะยังไม่ศึกษาเลยอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ